สวัสดีค่ะ พบกับช่องอ่าแฟนเพจสาวน้อยเมืองยโสเด้อพี่น้อง อ่าเพิ่งกลับจากยโสธรก็ก็กลับเมื่อคืนมาฮอดหมดฮอดมื้อเช้านี่ มื้อเช้าตีห้า มาฮอดกะมาส่งลูกส่งเต้าส่ง ไปโรงเรียนแล้วกะ นอนพักผ่อนเมื่อคืนนอนนอนมาในรถมันกะแบบ บ่ค่อยเต็มที่ เขาจอดแบบว่า เขาจอดแฮน โอ้น้ำร้อนๆเลยมาเด้อกินก๋วยเตี๋ยว เริ่มส่วน มากินก๋วยเตี๋ยวกัน กินก๋วยเตี๋ยวน้ำตก เด้อพี่น้อง เออเนี่ย อัน ข่อยพ่อกันสวง ก็เลยตื่นขึ้นอยากกินสดน้ำร้อนๆก็ได้ลงลุกไป ข้างบ้านนี่แหละอยู่หลังบ้าน ย่างไป ซื้อมากิน โอ้พัดลมบันพริก สวดใส่ตายเจ้าของซะเนาะ ยังว่าได้กินอยู่เพื่อสิได้ปรุงเนี่ยผักอันนี้เก็บมาแต่หน้าบ้านเจ้าของ ร้านค้าเขาไม่ได้ให้ผักหลายหรอกเขาให้หน่อยๆ อันนี้น้อยหนึ่ง เดๆอยู่ไงจาน ให้ดูให้ดูเออนี่เห็นบ่ กินก๋วยเตี๋ยวกัน ใช้ได้ใช้ได้ยังไม่ได้ใส่น้ำส้มก็แซ่บแล้วนี่ ใส่น้ำตาลอีกก่อน เพราะว่าน้ำน้ำซุปพระเจ้าแซ่บ น้ำซุปพระเจ้าแซ่บแห้ง ก็เลย ไม่ต้องปรุงหลายดอก ปรุงมันก็แซ่บอยู่แล้วมันออกรสชาติ แต่ว่ามันด้วยความเคยชินของคนกินก๋วยเตี๋ยวเนาะอีหลี ด้วยการความเคยชินของคนกินก๋วยเตี๋ยวต้องปรุง บ่ปรุงบ่แซ่บจ้า ทั้งที่น้ำซุปเขาก็แซ่บอยู่แล้ว เขาก็เขาก็เฮ็ดแซ่บมาอยู่แล้วยังมาปรุงต่ออีก <laughs> ก็ว่ากันไปเอ้า มาโซยมาซุปกัน สิเฮ็ดหยังก็เฮ็ด โอ้ย ไปบ้านเที่ยวนี้ไอ้การบ่อยู่บ้านบ่ได้กินก๋วยเตี๋ยวไอ้การเลย ก๋วยเตี๋ยวไอ้การก็อย่านั่งไอ้นั่งบ่อยู่บ้าน อืม แกลบหมู รีล่าไหล เพื่อสิตั้งกล้อง เพื่อสิไปเก็บผักน้ำก๋วยเตี๋ยวจนบ่ห่อนแล้ว บานี้ พัดอันอันขาตั้งกล้องที่มีไฟ ตัวเสียบหายโอ้ย น้ำก๋วยเตี๋ยวเย็นแล้วเพื่อที่ได้เฮ็ดคลิป ครับ เตี๋ยวเรือร้านนี้แซ่บ มาเด้อ ไปพี่น้องปองไป ทุกผู้ทุกคน กินก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยว พักอันนี้ไม่ไปซื้อ หน้าบ้านจ้ะ เอาแบบนี้มันมาเสียบ มันก็ขึ้น จ้า อยากกินอยากกินก๋วยเตี๋ยวห่อนๆมาสั่น ย่างไปซื้อย่างมา ไปเก็บผักหน้าบ้าน เก็บผักอันนี้ เก็บผักแล้ว มาตั้งกล้อง ตั้งกล้องแล้ว ก็เสียบแบตแบบนี้ นี่ บริใส่ไฟเลย ย่างไปย่างมาน้ำก๋วยเตี๋ยวเย็นเบิดหรอ <laughs> พาสีสดนอน พาสีสดนอนบ่หันสั่ง เดี๋ยวหัวอย่าของ ไปบอกฟังคนเฮ็ดเกี่ยวกันจังซี่แหละ บ่แม่นว่า บ่แม่นว่าเขาเห็นแล้วเขาสวยเลยเด้โอ้ยเบื้องหลัง <coughs> เบื้องหลัง ว่าสิได้ถ่ายทำ ยาก แฮงเฮ็ดผู้เดียวบัด มีผู้ซอยก็ยังค่อย เขามาหันเดียวขนาดนั้น เดี๋ยวให้ให้พี่มาร์คเมตตาก่อนเนาะ ให้พี่มาร์คเมตตาหลายๆก่อน มาหมอ ให้พี่มาร์คเมตตาก่อน น้ำก๋วยเตี๋ยวข่อยเย็นแล้วจ้า <laughs> สั่งธรรมดาด้วยเนี่ยมันพิเศษด้วยเนี่ย ไม่ใช่พิเศษนะจ๊ะ แบบ อร่อย แซ่บนัว เสียงคอยแบบนี้ นั่นเสียงคอย อืม ไม่เป็นไรไลฟ์สดเพื่อนเหรอ ใบอันนี้โหระพาเนี่ย มันกินกับก๋วยเตี๋ยวเรือ มันเข้ากันที่หยัง ผู้ใดบ่เชื่อลองดู เพราะว่า มาขึ้น มาขึ้นไปแวะกินก๋วยเตี๋ยวอยู่โคราช เที่ยงคืน เพราะว่า มันเป็นก๋วยเตี๋ยวนั่น เตี๋ยวน้ำใส ว่าแม่นก๋วยเตี๋ยวเรือ แล้วก็แซ่บเขาเจ้าอยู่ แซ่บอยู่สดร้อนๆ อืม เผ็ด เบิร์ดเด้นี่เบิร์ดเด้นี่กินไปกินมา <laughs> กินไปกินมาจะเบิดนะ โอ้ยเพื่อนสีไลสดนี้ป๋าซะเนาะ ว้าวไปแล้วให้ได้จ้ะพี่น้องบ๊ายบาย ดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะเด้อเป็นกำลังใจให้เนาะซึ่งกันและกันขอบคุณค่ะ